อันนี้วัดท่าผาเงานะครับมาเที่ยว ทางกระโจนนะครับอ่าไปไปบอกสิ ไปไปบอกสิลูก โอเคเอาไป เดินต่อไปอย่ากลัว ฮะไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวลูก อ่า อืม อ่า นะฮะ รีบมาเลยไม่ต้องกลัว นี่ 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 นี่เชียวๆเนี่ยขนาดนะฮะยังไม่กลัวเลย กลัวทำไมมาเลยนะฮะนี่กลัวทำไมเนี่ย ไม่ต้องกลัว โอ้ยสั่นแล้วเว้ยนะฮะสั่นเว้ย <laughs> มาเร็วๆไม่ต้องกลัว
กลัวเนอะเฮ้ยสลับ
โทษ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  จงชนะความกลัวด้วยความกล้าหาญ อยู่นี่เนี่ยเนี่ยดูหูด้วยฮะ
ขบวนไหนวะ
ขบวนไหนวะเนี่ย นี่
ที่หมามา
สกายวอล์กสกายวอล์กนี่ นี่สวยสวยสวยอาริกาโตกลัวไหมอาริกาโต เป็นไงอาริกาโตขาสั่นไหมอาริกาโต นี่นาแฮระดับนาแฮยังไม่กลัวเลย